สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรนะครับเพลง หลวงพ่อคูณนะครับเป็นเพลงของคาราบาวนะครับ ก่อนอื่นนะครับตั้งสายให้ตรงนะครับตั้งสายมาตรฐานนะครับ ส่วนเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ A minor นะครับ ตั้งสายตรงแล้วมาดูเลยนะครับ อินโทรนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มที่สาย3นะครับ อาจจะเล่นอยู่ บนสาย3ทั้งหมดเลยนะครับ ในท่อนอินโทรนี้นะครับ สาย3อย่างเดียวเลยนะครับ สาย3ช่องที่2แต่ว่าโน้ตจะเป็นโน้ตสั้นๆนะครับตรงนี้ผมจะไม่ได้บอก ทุกตัวโน้ตนะครับให้ เพื่อนๆฟังเอานะครับว่า มันสั้นมันยาวก็ถ้าสั้นก็ใช้ปิกแตะนะครับ ฟังแบบในแผ่นนะฮะ ผมจะบอกแค่ตำแหน่งนะครับ สาย3ช่อง2แล้วก็ช่อง4แล้วก็สไลด์มาช่อง5แค่นี้ก่อน ทันนะครับไม่ยากนะครับเพลงนี้ง่ายๆเลยนะครับ สาย3อย่างเดียวเลย ถึงสไลด์นะครับต่อไป สไลด์ เข้ามาที่ช่องที่7แล้วก็ดึงกลับไปที่ช่อง5นะครับสไลด์แล้วก็ดึงกลับมาจะได้เสียงแบบนี้ครับ นะครับ อีกครั้งรวมกัน ถึงตรงนี้นะครับ ถึงช่อง5นะครับ ต่อไปช่องที่4แล้วก็5แล้วก็สไลด์ไป7แล้วก็ดึงกลับมา5นะครับ รวมกันตั้งแต่ต้น จะเป็นแบบนี้ ถึงสไลด์ดึงกลับนะครับ ต่อไป ช่อง4แล้วก็5แล้วก็4แล้วก็2แล้วก็1แล้วก็2เราก็จะได้ทั้งหมดแล้วนะครับของ ท่อนแรกนะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดดู นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปช่องที่5แล้วก็ช่อง7แล้วก็สไลด์มา9แล้วก็สไลด์มา10แล้วก็ดึงกลับมา9แล้วก็ ช่อง7แล้วก็9แล้วก็สไลด์ไป10กลับมา9แล้วก็7แล้วก็9รวมกันดูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับอยู่สาย3สายเดียวเลย ต่อไป เป็นท่อนจบนะครับช่องที่7แล้วก็5แล้วก็4แล้วก็จบที่ช่องที่2นะครับ รวมกันทั้งหมดดู ก็จบนะครับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงนี้นะครับเล่นง่ายๆสบายๆเลยนะครับ ก็รอติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ